ความเชื่อคาทอลิกไม่อนุญาตให้ทำแท้ง ข้อที่สี่ ความขัดแย้งของมโนธรรมต่อกฎหมายการทำแท้งที่ผิดศีลธรรม กฎหมายบ้านเมือง ที่มีผลบังคับใช้ในการปฏิบัติในสังคมและมีบทลงโทษสำหรับผู้ที่ฝ่าฝืนซึ่งมีลักษณะเป็นรูปธรรม มีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อดีของกฎหมายดังกล่าวคือสามารถนำไปประยุกต์ปฏิบัติได้โดยตรง แต่ข้อเสียคือความไม่สมบูรณ์ของกฎหมาย กล่าวคือโดยธรรมชาติกฎหมายบ้านเมืองมักจะมีช่องว่างอยู่เสมอ เพราะผู้ที่มีอำนาจออกกฎหมายไม่สามารถบัญญัติกฎหมายให้ครอบคลุมความเป็นศีลธรรมในทุกสถานการณ์โดยที่ไม่มีข้อยกเว้นได้ ดังนั้น จึงต้องมีการปรับปรุงกฎหมายให้ทันสมัยและ เข้ากับสภาพของสังคมที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ กฎหมายบ้านเมืองที่สอดคล้องกับศีลธรรมตามกฎธรรมชาติเท่านั้นจึงจะสามารถมีผลบังคับใช้ในทางปฏิบัติ แต่ถ้ากฎหมายขัดกับกฎศีลธรรมตามธรรมชาติ ก็จะขาดอำนาจความเป็นกฎหมายในทันที และโดยธรรมชาติแล้ว ไม่มีกฎหมายฉบับใด ที่มีความสมบูรณ์ครบถ้วน เพราะกฎหมายไม่สามารถครอบคลุมคุณค่าศีลธรรมที่เกี่ยวข้องได้อย่างครบถ้วน เพราะ ช่องว่างของกฎหมาย ดังนั้น ในสถานการณ์ที่กฎหมายมีช่องว่าง ประชาชนที่อยู่ในสังคมที่เป็นผู้มีความรับผิดชอบ จำต้องประยุกต์คุณธรรม ซึ่งเป็นคุณธรรมที่มุ่งปฏิบัติตามเจตนารมณ์ หรือจุดมุ่งหมายของกฎหมายมากกว่าที่จะปฏิบัติตามกฎหมายตามตัวอักษร นอกจากกฎหมายบ้านเมืองจะมีช่องว่างและไม่ยุติธรรมแล้ว กฎหมายอาจจะผิดศีลธรรมก็ได้ถ้ากฎหมายดังกล่าว ขัดกับกฎศีลธรรมตามธรรมชาติซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับสิทธิขั้นพื้นฐานของมนุษย์ทุกคน เช่นการทำแท้ง ซึ่งขัดกับสิทธิในการถือกำเนิดการุณฆาต ซึ่งขัดกับสิทธิในการมีชีวิตอยู่ การค้ามนุษย์ซึ่งขัดกับสิทธิในการดำเนินชีวิตอย่างสมศักดิ์ศรีเป็นต้น ดังนั้นการที่ศาลรัฐธรรมนูญ ได้มีคำวินิจฉัยว่า ประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามศูนย์ห้า ที่เป็นกฎหมายที่ใช้มานานถึง ห้าสิบสอง ปี ขัดกับรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา สองสิบแปด บุคคลย่อมมีสิทธิเสรีภาพในชีวิตและร่างกายของตนเอง จนนำไปสู่ การร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญา ความผิดทำให้แท้งลูก และเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ ได้รับการเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรี และขั้นต่อไปจะมีการส่งร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาดังกล่าว ให้คณะกรรมการประสานงานสภาผู้แทนราษฎรพิจารณา แล้วเสนอให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาโดยด่วน เพื่อให้มีผลบังคับใช้ ก่อนวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จึงเป็นการบัญญัติกฎหมาย ที่อนุญาตให้เปิดโอกาสให้หญิงที่ตั้งครรภ์ไม่เกิน สิบสอง สัปดาห์ ทำแท้งอย่างถูกกฎหมาย กฎหมายฉบับดังกล่าวนี้ จึงเป็นกฎหมายที่ผิดศีลธรรมและ ขัดกับกฎศีลธรรมตามธรรมชาติที่ชีวิตมนุษย์ควรได้รับการเคารพ และไม่สามารถละเมิดได้ตั้งแต่การปฏิสนธิ